กลองโน่ โน่มืด กลองไหนจ้าอัน
เปิดแสงมา
ปิดประตูให้กัน
เปิดแสงมา
พอปิดประตูให้กัน
นั่น
ได้
มันเป็น
ปิดประตูให้กัน
ลืมเลยนะ
อือฮึ ชัดไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้จ้ามกลองมีเด็กกลองหน่อยดี อ๋อ มีดไม้เร็ว มาเด้อ เย็นกันไหม แซ่หมด เขาว่ารักลูกรักลูกแซ่หมด เอามาไปเตะตะเกียบนี่ไม่ใช่อย่างโชน ซึ่งตะเกียบอยู่ตรงนี้ ตะเกียบจะไม่ใช่มีโชน สวัสดีค่ะ เอามีดโยบิดเดี๋ยวตุบลก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาเดี๋ยวชวนเขาอีนี่ไปรักมา ยินได้ไหม เรามาซิมน้ำกันก่อน ถึงลมหนาว สวัสดีค่ะ กินอะไรป่านี่นู่นเหนื่อย กินก๋วยเตี๋ยว ไปเยอะเลยสามกลองนะจ้าวันนี้ แสดงว่าต้องเล่นภาษากลาง สวัสดีจ้า พี่จอยกินก๋วยเตี๋ยว ปลาบึก แซ่บจ้ะ ผักเนาะ อร่อยน้องๆ ใช้ได้เลย อร่อยค่ะ มาจ้า อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยจ้ะ พี่ก่อนนะ พี่จอยปวดหัวมากเลยค่ะตอนนี้ อย่าว่าพี่จอยนะคะ คือว่าอะไรเงี้ยนะ ตอนนี้ก็แบบ ค่อยร่างกายได้กินอะไรเดี๋ยวแบบ แซ่บเบอร์แซ่บ แซ่บกูนี่สั้นวะ สวัสดี 1,100 คนจากเฟซจากเพจด้วยค่ะ สวัสดีน้องๆ ใน TikTok ด้วยนะคะ สวัสดี น้องๆในกล้องวิดีโอด้วยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยน้องๆกับบีบีเคียว กินแกบหมูตาดำมันนี่จะรุดออกมาหงอก อร่อยมากค่ะ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวไปจอยซื้อมาจากร้านสี่แยกนกทานะคะ นครศรีธรรมราช ก็ชื่อร้านอะไรน้องจ๊ะ แต่ว่าร้านก็ชื่อน้องเบียร์ค่ะน้องผู้หญิงก็ไม่รู้ชื่ออะไร สวัสดีจ้า ปลาหมึกตัวใหญ่มาก กินเผ็ดเยอะๆก็ไม่ดีค่ะพี่จอยรู้ตัวนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่า เราก็ไม่ได้กินทุกวันเนอะไหมคะ วันนี้จะบัว สวัสดีค่ะน้อง TikTok กำลังนอนเลยเข้า คนนี้กะเพราที่ออกมาได้คนนี้ซ่านนะคะ ส้มหนำหน้าได้เหล่งอก หนัวไหม ตอนนี้เห็นแต่หน้าน้องผู้หญิงนะ แต่ยังไม่เห็นหน้าน้องผู้ชายที่ ถ้าคนจริงก็ต้องออกมา ไม่ใช่ดังอยู่ในโพ เอาละค่ะ อืม
กินแบบเลือดสุดๆ
อร่อยมาก
สูไหมเลย
มาค่ะน้องเป็นชิลิ หัวเต็ก เฮ้ย อะไรอะจ๊ะ ฮะ มันออกเสียงเหรอ ว้าวกูกูกูเก้เอ ดูสิค่ะ คนๆลูกชิ้นเนื้อ เด้งเด้ง เดี๋ยว พวกกระดาษเจ็ดอื้อโอเนี่ย ว่างนี้เอ็ดมินเราเหลือมโรมนะ น้องยุ้ย สวัสดีค่ะน้องยุ้ยน้องยุ้ยคนช่วย ถ้าพี่จอยมีโอกาสนะคะและพี่จอยได้เปิดคาเฟ่อันนี้เป็นความฝันของพี่จอยเลย พี่จอยต้องเชิญน้องยุ้ยมาเที่ยวนะอย่าลืมนะคะ สวัสดีค่ะน้องยุ้ยคนสวย น้องยุ้ยอยู่ภูเก็ตอยู่พี่จอยเห็นเลว แต่ไม่รู้กลับไปไหมตอนนี้ อร่อยเผ็ดหน่อยเองอ่ะ ตอนนี้ชงวันกำลังมาทำข้าวอยู่นะคะ ไม่เชิญก็ไปโอเคเลย โอเคเลยสัญญาแล้วนะ พี่จอยก็เจประจำแหละแต่ว่าบางทีไม่ค่อยได้มินมัวๆตามใจไม่ว่าใครเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคนดังหรือว่าไม่ดัง ไปเลยแต่เพื่อนๆใน TikTok พี่จอย ซึ่งว่ามีผู้ติดตามไม่เยอะร้อยสองร้อยสามร้อยก็เป็นเพื่อนกับพี่จอยก็ลุยไป ตัวเดียวน้องๆใน TikTok นะคะ ไปเม้นไว้คลิปปัจจุบันก็ได้น้องๆคนไหนที่ให้พี่จอยติดตามกลับเดี๋ยวพี่จอยติดตามกลับนะคะ ได้เองค่ะ น้อยใจจังน้องจอยแม่นคอมเมนต์ปีเลยปนเลวเดี๋ยวจอยหลุดกลับให้เสือเลย พี่บุญจันทร์เพลงอินสวัสดีนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะบางทีคอมเมนต์มันขึ้นเร็วมากค่ะในเพจจอยก็เลยอ่านไม่ทันต้องขอไปจริงๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามามินมากำลังใจมาแรงมาโยกมาต่ำเจเลยเลยขอบคุณที่สุดเลย อย่าหน่วยใจตะ <laughs> ลูกชิ้นเนื้อ โมเมนต์คือ มีพริกซ่อนอยู่ข้างใน อร่อยมากค่ะ เสียดายไม่ได้กินลูกเกลือ อร่อยนะคะน้องๆ ก๋วยเตี๋ยวมัน ก๋วยเตี๋ยวข้างทางเป็นก๋วยเตี๋ยวข้างถนน อร่อยทุกร้านเลยนะคะ พี่จอยฝากเลยร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางก๋วยเตี๋ยวข้างถนนอะไรอย่างนะ คืออร่อยอ่ะนะ เครื่องจะเยอะมากทุ่ง40 บาท50 บาทนี่น้องๆลงไปกาเลยลูกชิ้นมั่งผักมั่งไอ้นู่นมั่งนี่มั่งก็ได้กำไรบ้างไหม เยอะมาก แต่ของพี่จอยต้องตั้งพิเศษ อันนี้เกี๊ยวหมู สดตีดีเดียวรักกับแรงกับน้องนี่แหละ <laughs> ทราบว่าหลงค่ะ หลงอ่ะ ปลาหมึกยักษ์ ปลาหมึกนี้ไม่ได้เป็นหมึกสดนะคะ เป็นหมึกกรอบแบบนี้เลย น้ำแห้งอ่ะ เสียดาย อืม อืม ลืมกินไอ้นี่ เอามีดยายมีเด่น เดี๋ยวจุกล็อก ดู20 บาทของเขา อืม อันนี้ของแต้ม อยากสั่งแคบหมูทักแชทเพจได้เลยนะคะน้องๆในเพจ อืม อืม อร่อยจัง โอเคค่ะ ดูเงื้อ ได้เลยหนู ไม่เม็ดเดี๋ยว จัง เจอไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ไปก่อนหน้า เนี่ย